กันที่ อี พี ที่สิบหกนะคะ คุณหลุยตัวแทนบริษัทเฮนรี่จะเดินทางมารับอีกหนึ่งชั่วโมง คุณต้องไปรับเขาที่สนามบินกับคุณเหยียน โอเคค่ะ คุณเหยียน แต่งหน้าเหรอ ค่ะ ต้องไปพบแขกสำคัญ เลยคิดว่าไม่ควรทำตัวตามสบาย ถ้าเกิดคุณเห็นว่ามันไม่เหมาะสม ฉันจะไปล้างออกเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องเหมาะสมกับคุณดี คุณดูอารมณ์ดีนะ ถูกลอตเตอรี่เหรอ ฉันไม่เคยซื้อลอตเตอรี่ค่ะ แล้วทำไมถึงอารมณ์ดีล่ะ นึกถึงแฟนละสิ ฉันไม่ค่ะ ฉันไม่มีแฟน ไม่จริงหรอกนะ ใครๆก็สนใจผู้ช่วยกับเลขาของท่านประธาน พวกคุณ พวกผู้ชายต้องชอบคุณแน่ๆ ดูเขาส่งสายตาให้คุณสิ พวกเธอมีเสน่ห์ค่ะ ไม่เหมือนกับฉัน ไม่เหมือนฉัน ไม่มีใครสนใจหรอกค่ะ ใครบอกไม่มี ผมไง ไม่ตลกค่ะคุณเหยียน ต้อนรับ ต้อนรับคุณหลุยตัวแทนบริษัทเฮนรี่เรียบร้อยค่ะ รีบจัดการประชุม เตรียมเอกสารข้อมูลครบหรือยัง เรียบร้อยค่ะ ฉันตรวจดูหลายรอบแล้ว คุณเฉินขอกาแฟให้ผมสักแก้วได้ไหมครับ ค่ะ เหยียนวี่ตง นายต้องการดื่มกาแฟก็ไปสั่งผู้ช่วยของนายสิ เธอเป็นผู้ช่วยของฉัน อี พี ที่สิบเจ็ดนะคะ ตอนที่สิบเจ็ด ท่านประธานคะ การประชุมร่วมธุรกิจกับบริษัทเฮนรี่จัดการที่ห้องพิเศษของโรงแรมนะคะ ตัวแทนฝั่งนั้นมาถึงแล้ว โอเคไปกันเลย เอาเอกสารมา ค่ะ เกิดอะไรขึ้น เอกสารหายไปค่ะ ว่าไงนะ ฉันคิดว่าฉันน่าจะหยิบมาผิดค่ะ เป็นไปไม่ได้เมื่อวานฉันตรวจความเรียบร้อยทุกอย่างแล้วนี่นา ไม่ใช่สิ ฉันไม่ได้หยิบผิด แต่ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณทำงานยังไง ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ฉันจัดการทุกอย่างเรียบร้อยจริงๆนะคะ มีเอกสารสำรองไหม โทรบอกให้เลขาส่งแฟลชมาด่วน ค่ะ ฉันหาแล้วค่ะคุณกู้แต่หาไม่เจอ ว่าไงนะ เป็นไปไม่ได้หาดูอีกรอบนึงเถอะค่ะ คุณเลขา เมื่อวานฉันเซฟข้อมูลไว้ในคอมจริงๆนะคะ ไม่มีค่ะ เอกสาร เอกสารร่วมธุรกิจบริษัทเฮนรี่ ลบ ขอโทษค่ะ คุณเลขาบอกหาไฟล์ไม่เจอ เป็นไปได้ยังไง แปลกจริงๆ ที่เมื่อวานผมชมคุณว่าคุณมีความสามารถผมขอถอนคำพูด แค่แฟแค่รักษาไฟล์งานที่มอบหมายคุณยังทำไม่ได้เลย คุณก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะมาเป็นผู้ช่วยของผม ไม่น่าแม้แต่จะเข้ามาทำงานได้ ทำงานที่นี่ได้ รู้สึกอะไรกัน ทำไมฉันรู้สึกผิดขนาดนี้ แค่เขาพูดแค่นี้ฉันกลับจะร้องไห้ เมื่อก่อนก็เป็นเช่นนี้ ฉันไม่อยากร้องไห้เลย ฉัน ฉันทำได้ค่ะ ไม่ต้องมีข้อมูลก็ได้ ฉันได้ ฉันใช้เวลาเตรียมตัวและอ่านมาหลายครั้ง ฉันจำได้ทุกตัวอักษร ต่อให้ไม่มีแฟลชไดรฟ์ ฉันก็มั่นใจว่าฉันทำได้ จำได้ทั้งหมดแน่เหรอ แน่ใจนะ ผม เวลาผมถามตอบได้แค่ ได้ หรือไม่ได้ ใช่หรือไม่ใช่ก็พอ ผมไม่ต้องการคำตอบที่ไม่ชัดเจน เข้าใจไหม ใช่ค่ะ ได้ แต่คุณพลาดแม้แต่นิดเดียว วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่คุณได้ทำงานที่นี่ เสี่ยงไปไหมท่านประธาน ผู้หญิง ผู้หญิงที่อูเหอเหยียนสนใจ ไม่เคยทำให้ผิดหวังหรอก ทำไมไม่มีไม่มีเอกสารข้อมูลล่ะ แต่การประชุมจะเริ่มแล้วนะ คุณหลุยส์ครับ ครั้งนี้กู้เสี่ยวเฉินจะเป็นคนพรีเซนต์ข้อมูลทั้งหมดที่ของคุณเอง สวัสดีค่ะทุกคน ฉัน สวัสดีค่ะทุกท่าน ฉันกู่เสี่ยวเฉิน อู่ซื่อเป็นบริษัททางธุรเป็นบริษัทธุรกิจทางการเงินขนาดใหญ่ มีลูกค้าทั้งหมด สองร้อยล้านจากการ สองร้อยล้านรายจาก หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก รวมถึงบุคคลบริษัทและธุรกิจและภาครัฐ ต่อให้ โดยให้บริการทางการเงินต่างๆ แก่ธนาคาร เงินกู้ ธุรกิจ และการลงทุน รวมไปถึงประกัน และการจัดการมรดก ซึ่งไม่มีซึ่งไม่มีธุรกิจการเงินไหนที่ไหนเทียบได้ ผู้หญิงคนนี้ มีอะไรในหัวเนี่ย ข้อมูลต้องหลายหน้าจำหมดได้ไง จำไม่ได้ทุกตัวอักษรซะหน่อย อย่าเกินไปหน่อยเลยท่านประธาน ถ้าเป็นคุณคุณจำได้ทุกตัวไหมล่ะ ผมรู้นะว่าตอนเรียนคุณเจ๋งแค่ไหน หรือว่าตอนเรียนกู้เสี่ยวเฉิน กู้เสี่ยวเฉินสอบได้ที่หนึ่งตลอด เงียบหน่อยน่า เรากำลังประชุมอยู่ การร่วมธุรกิจครั้งนี้เป็นผลกำไรถูกแบ่งให้กับทางบริษัทอูซื่อและบริษัทเฮนรี่ ตอนนี้ความต้องการในบริษัทของตลาดสูงขึ้นถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าบริษัทคู่แข่งอื่นๆ สวยแล้วไงอะไรต่อเนี่ย ฉันนึกไม่ออก บริษัทเฮนรี่จะได้เงินเดือน จะได้เงินทุกๆ สามปี และหลังจากนั้นจะเป็นการทำกำไร โดยเราจะขยายสาขาย่อยไปทั่วโลกและขยายช่องทางต่างๆให้บริการ บริษัทอู่ซื่อของเราจะกลายเป็นบริษัทด้านธุรกิจทางการเงินรายย่อย ได้รับผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ได้เงินทุนภายในสามปี เร็วไปไหมครับ คุณหลุยไม่เชื่อในความสามารถของบริษัทอู่ซื่อหรือ ไม่เชื่อคำพูดของผมครับ ฮ่าฮ่า ดีใจที่ได้ร่วมงานกับท่านประธานอู่ซื่อนะครับ กลับไปทำงานใหม่ซะ ค่ะ การเจรจาไม่มีข้อผิดพลาดก็จริง แต่หน้าที่ของคุณก็ถือว่ายังบกพร่อง ค่ะ พอเถอะน่าท่านประธาน เรื่องนี้ก็ผ่านไปแล้ว คุณเสี่ยวเฉินจะไม่ทำผิดแน่นอนใช่ไหม เมื่อกี้คุณนำเสนอได้ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณค่ะคุณเหยียน ฉันต้องนำเสนอ ฉันคงนำเสนอไม่ได้ถ้าไม่ได้ข้อมูลจากคุณ เรื่องเล็กน้อยน่า ผมช่วยได้อยู่แล้ว แปดแปด อันนี้คือเราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรนะคะ คุณสนิทกับเขาเหรอ ใครคะ เหยียนวี่ตง ผู้จัดการเหยียน เขาเป็นมิตรและมีความสามารถ พวกคุณดูสนิทกันมาก อ๋อ ก็ถือว่าดีนะคะ ถ้าใน ถ้าในงานวันนั้นเขาไม่พูดต่อจากฉันละก็ ฉันควรขอบคุณเขา คุณเหลียนคะ ติ้ง คุณเหลียน มีอะไร เปล่าค่ะ คุณกู้ คะ ก่อนหน้านั้นที่คุณโทรมาหาฉันให้เตรียมข้อมูลเกิดอะไรขึ้นไหมคะ ไม่มีค่ะ เอ้ย ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เหรอคะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆเหรอ ใช่ค่ะ เราแก้ปัญหาทุกอย่างได้หมดแล้ว หล่อนเป็นอะไรของหล่อนเนี่ย เฉินลั่วตอนเย็นไปกินข้าวด้วยกันนะ อืม ฉันจะไปรอที่ใต้ตึก อยู่คนเดียว เอ๊ะ คำพูดที่มันคุ้นๆนะ เออ เปล่าค่ะ มีนัดงั้นเหรอ ฉันนัดทานข้าวกับเพื่อนค่ะ ผู้ชายผู้หญิง อะไรกันพูดจาแปลกๆ ขอโทษที่มาช้านะ เสี่ยวเฉินวันนี้ฉันยุ่งน่ะ โอ้ ขอบคุณนะ โอ้ คุณเหยียน ประธานเหลียน ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ คือฝนตกหนักมากเลยนะคะวันนี้เลยต้องขอโทษจริงๆนะคะ